สวัสดีครับ YouTube Channel เจอกันอีกแล้วกับผมMotorBeeนะครับ อย่าลืมเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมMotorBeeนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านี้คือเลื่อยวงเดือนไร้สายของ Hyundai รุ่น เอช ดี หกเจ็ดศูนย์ นะครับ ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเจ้าสว่านไร้สายของ Hyundai รุ่น เอช ดี หกห้าศูนย์ นะครับผมคราวที่แล้วก็รีวิวเจ้าสว่านไปแล้วรอบนี้มารีวิวเลื่อยวงเดือนนะครับผมพอดีมีงานไม้ชุดโต๊ะพอดีเลยมาทำการรีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับดูคลิปนี้ไว้เพื่อเอาไปประกอบการตัดสินใจตรงไหนเป็นข้อพิจารณา ผมก็จะต้องแนะนำนะครับ ข้อไหนเป็นข้อดีที่ต้องอวย ผมก็จะอวยเต็มที่ไม่ต้องซื้อ นะครับผมซื้อมาใช้เองไม่ได้มีสปอนเซอร์รีวิวจากการใช้งานผมเองนะครับผมจุดติจุดด้อยยังไงเรามาดูกันนะครับผมนี่คือจากความรู้สึกผมนะ ดูไว้เอาไปประกอบนะครับ รุ่นนี้เป็นเลื่อยวงเดือนไร้สายของ Hyundai รุ่น เอช ดี หกเจ็ดศูนย์ นะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับผม ตัวนี้ยังเป็นระบบมอเตอร์ที่เป็นแบบแปรงถ่านอยู่ นี่เป็นที่น่าเสียใจ แต่ก็ต้องเอาไปบวกลบคูณหารแล้ว ราคาของเขาแล้วก็ถือว่าโอเคใช้ดีนะครับ ก็ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่ แล้วก็ในเรื่องของแรงตัดก็ถือว่าให้มาค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับผม ขนาดใบที่เขาให้มานะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรก็ประมาณ หกจุดห้า นิ้วนะครับ แต่ผมใส่ใบ หก นิ้วนะครับ ผมใบที่เขาให้มาเนี่ยมันมันมันห่างเกินนะครับ เอามาตัดไม้อะผมกลัวว่าไม้มันจะแตกนะครับ ก็เลยซื้อใบไอตัว หก นิ้วมาเพิ่ม แน่นอนล่ะครับว่าหน้าร้านบางที่หน้าห้างบางแห่งอาจจะยังไม่มีใบ หก นิ้วของเดินไร้สายแทบจะทุกยี่ห้อเลยนะครับ หก นิ้ว หกจุดห้า นิ้วเนี่ยท่านสามารถสั่งซื้อผ่านออนไลน์ได้ หรือว่าท่านจะโหลดแอปของ Home Pro มาไว้ก็ได้นะครับ แอปสีฟ้า Home Pro เลยสามารถสั่งซื้อออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Home Pro ได้เลยนะครับผมหรือว่าท่านอยากดูรายละเอียดข้อมูลสินค้าในแอปเขาก็มีมาให้ละเอียดจิ๊บเลยนะครับ การใช้งานนะครับผมระบบในเรื่องของการปรับใบเนี่ยมันเป็นระบบแบบนี้ครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่คือมันเป็นแบบเออมันมีที่ขันให้เราอะเราโดยที่เราไม่ต้องใช้ประแจ นี่ก็เป็นตัวเขาเรียกว่า อันนี้เนาะปรับระดับในเรื่องของงานตัดแล้วมันแน่นนะไม่ใช่ว่าไม่แน่นนะแน่นเอาเรื่องเลย อันนี้ก็เป็นปรับองศา ตัวปรับองศาอยู่ด้านหน้านะครับผมตัวใส่ไอตัวกาดไกด์ guideline ในเรื่องของงานตัดก็อยู่ด้านหน้าเออมันเป็นแบบอันนี้ก็มีสปริงให้ อันนี้ก็นี่เออผมรู้สึกว่ามัน มันใช้กันง่ายอ่ะแล้วมันก็แน่นดูมั่นคงด้วย การจับมือนะครับผมมันมีตัว เอ บี เอส อยู่ตรงนี้นะครับ คือจับกระชับมืออ่ะเออ อันนี้คือบางใบ เป็นพลาสติกใส แบบนี้ นะครับผม แล้วก็ขี้เลื่อยออกตรงนี้ ซึ่งผมจะบอกว่าขี้เลื่อยออกตรงนี้ดีมาก <laughs> ถ้ามีเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยในอนาคตมีเครื่องดูดฝุ่นสวมเข้าไปเนี่ย แจ๋วเหววเลยนะฮะเหมือนต่างประเทศเลยนะครับไอตัว ถอดใบนะครับ ตัวล็อกถอดใบก็อยู่ตรงนี้หกเหลี่ยมเขาให้มาอยู่ด้านหน้า คือมัน มันดี ดี แบบปังเลยแหละนะฮะครับ จับแต่ส่วนใหญ่ผมต้องจับมือเดียวนะมันไม่หนักมากนะครับข้อดีของวงเดือนพวกไร้สายนี่ก็คือว่ามันทำงานตอนหัวค่ำอะไรเงี้ยมันเสียงมันไม่ดังและอย่างมันไม่ได้มีสายฟงสายไฟให้รุงรังนะครับพอเราใช้งานปุ๊บเนี่ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออมันใช้งานแล้วมันคล่องแคล่วกว่าที่เป็นแบบไฟฟ้าถึงแม้ว่าพละกำลังของเจ้าพวกไร้สายมันจะไม่ได้เยอะกว่าพวกที่เป็นไฟฟ้าก็ตามแต่แต่งานที่เราเอามาใช้เนี่ยโอเคมันไปได้และมันดูเหมือนจะเกินตัวมันด้วยนะครับแต่ผมก็เอามาใช้งานได้แบบโอเคเลยนะครับสำหรับผมเอามาตัดไม้ยางพาราประสานขนาดอ่ายี่สิบมิลนะครับตัดทั้งหมดห้าแผ่น นะครับผมตัดห้าแผ่นไม่พอมันซอยนู่นซอยนี่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ และก็ต้องมีข้อพิจารณาอยู่คือประมาณตัดได้ประมาณสัก เขาเรียกว่านับเป็นเซนติเมตรแล้วกันเนาะ ตัดได้ประมาณห้าร้อยเซนเนี่ยแบตมันก็เริ่มอ่อนแล้วนะครับผมข้อ ผมเป็นคำเตือนนะคือถ้าท่านใช้งานอุปกรณ์ไร้สายมันจะเป็นสว่านหรือว่าจะเป็นแบบอะไรก็ตามแต่นะครับหรือว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามแต่ ท่านอย่าปล่อยให้แบตเตอรี่มันหมดเกลี้ยงนะครับแบตเตอรี่มันเสื่อม พวกแบตเตอรี่เนี่ยมันคือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเป็นแบตเตอรี่ชนิดเดียวมือถือครับมือถือเราเนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เตือนแล้วใช่ไหมว่าเราสมควรที่จะชาร์จแบต นะฮะสว่านก็เหมือนกันท่านต้องคอยไอ้พวกเนี่ยมันดีอย่างผ้าฮุนไดอ่ะเขาจะมีบอกให้เช็คว่าแบตเตอรี่มันเหลือกี่ก้อนหรือว่ายังไงถ้ามันต่ำเนี่ยเหลือประมาณขีดหนึ่งเนี่ยท่านก็ควรเอาไปชาร์จได้ละชาร์จก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็เต็มก็เอากลับมาใช้งานต่อได้อีกนะครับแท่นชาร์จที่เขาให้เนี่ยเป็นแท่นชาร์จที่ค่อนข้างที่ว่าผมเคยบอกไปแล้วนะมันคือแท่นชาร์จตัวเดียวกันกับเจ้าสว่านนั่นแหละนะครับที่เขาแถมมาให้เนี่ยชาร์จแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงนะครับผม แล้วเอากลับมาใช้งานต่อได้นะครับผมในเรื่องของการกินเนื้อไม้เนี่ยท่านอย่าไปผลักมันเยอะนะครับผมปล่อยให้เขากินเนื้อไม้ไปเรื่อยนะครับผมเพราะว่าถ้าเราผลักเยอะไปเนี่ยทำให้มอเตอร์เนี่ยมัน มันดันไม่ไหวนะครับมันจะเกิดการหยุดชะงักแล้วเราต้องถอยกลับมาแล้วก็ตัดไปใหม่นี่ผมลองแกล้งน้องเขาทำทุกอย่างแล้วนะครับผมจึงรู้ว่าเฮ้ยเราควรจะใช้งานแบบไหนเพราะว่าเครื่องมือแต่ละประเภทมันมีข้อดีแตกต่างกันและเราเองก็มีความถนัดที่แตกต่างกันถูกต้องไหมอ่า ถามว่าการที่ผมเอาไปใช้เนี่ยเจ้าตัวเลื่อยวงเดือนของฮุนไดเนี่ยผมให้กี่คะแนนคะแนนเต็มสิบผมให้เลยเก้า นะครับติดอย่างเดียวคือว่าแบตเตอรี่ที่เขาให้มา สองพัน มิลลิแอมป์ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะแต่มันยังน้อยสำหรับผมถ้ามีสักสี่แอมป์ขึ้นมาสี่แอมป์ขึ้นมาเนี่ยผมบอกได้คำเดียวว่าหวานเจี๊ยบเลยนะครับ <laughs> นะ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าทุกอย่างมันก็มีต้นทุนของเขาเองแต่ Hyundai เนี่ยมี process ในเรื่องของการใช้งานคือว่า ราคาคุ้มคุณภาพจัดเต็ม เอาเรื่องเลยแหละนะครับ ขนาดหินเจียที่ผมใช้มาเนี่ย <laughs> เนี่ย คือรุ่นเนี้ย ผมใช้มาประมาณสัก เก้าปีได้แล้วนะครับผมหินเจียรุ่นเนี้ยก็คือว่าโอ้โห ราคามันตอนนั้นมันแปดร้อยบาท ตอนนี้ก็มีรุ่นพี่ที่เข้ามาทดแทน ราคาเก้าร้อยบาท คุณภาพไปเทียบกับ inter brand อื่นๆเนี่ยราคา สองสามพันนั้นได้สบาย ถ้าคุณไม่ได้ติดแบรนด์นะ อันนี้ต้องบอกไม่ได้อวย แต่อวยจริงๆ <laughs> นะครับผมแต่ก็ต้องเข้าใจมันมันมีบางอย่างที่มันสูญเสียมันคืออาจจะไม่ได้นิ่ม แต่ถ้าพูดถึงความ hardcore ความรุนแรงแล้วก็ความในเรื่องของงานใช้งานง่ายเนี่ยแน่นอนว่าตอบโจทย์นะครับผม เอาละประมาณนี้นะครับกลับมาเจ้าวงเดือนไร้สายต่อ เมื่อกี้ผมก็บอกเกินไปแล้วนะครับ มอเตอร์เจ้าฮุนไดเนี่ยเขารับประกันให้หนึ่งปี นะครับผม ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ใช้งานง่ายมีสวิตช์ safety เออเสียง การถอดใบการเปลี่ยนใบก็เป็นใบวงเดือนปกติทั่วไปแต่จะใช้ใบเจ็ดนิ้วนะ หกจุดห้า นิ้ว หรือว่า หก นิ้ว อันนี้ผมก็ใช้ใบหกนิ้วในเรื่องของงาน ขนาดผมใช้ใบขนาดกี่กี่ซี่เนี่ย สี่สิบฟัน สี่สิบฟันไม้ยังแตกอยู่ ก็น่าจะเปลี่ยนอัปเกรดเป็นใบหกสิบฟัน น่าจะใช้งานดียิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้ แต่ใบเดิมๆที่เขาให้มาเนี่ย อันนี้ก็ จะเรียกว่าเป็นข้อพิจารณาเหรอ มันเป็นของแถมอ่ะ <laughs> มันเป็นของแถมซึ่งเราจะติก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเขาไม่มีแถมเลยเราก็ยังว่านะฮะนี่เขามีแถมให้ก็คือว่าโอเคแหละใครเอาไปตัดไม้ที่ ไม่ได้เน้นสวยงามมากก็พอไปตัดไปได้ แต่ภาพอย่างผมเนี่ยเอามาใช้งาน ทำเฟอร์นิเจอร์ไว้ขายเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ต้องการที่ใบที่มันมีความถี่ป้องกันไม่ให้เนื้อไม้แตกไม่ให้ขี้เลื่อยมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ให้ข้างไม้เป็นขุยอะไรอย่างเงี้ยนะ อืมโอเค ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมดูคลิปนี้ไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะ ชอบดีใช้กันง่ายดีเจ้าวงเดือน ดันปื๊ดเลยนะครับโอเคฝากไว้ท่านี้จับเจ้าวงเดือนไร้สายของ Hyundai รุ่น เอช ดี หกเจ็ดศูนย์ รุ่นนี้ ยี่สิบ โวลต์ต้องบอกได้คำเดียวว่าหวานเจี๊ยบ